สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์จ้า สวัสดีตอนแลงจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเฮ็ดแนวกินคือเก่าจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้ง่ายๆจ้าพี่น้อง ได้เป็ด เนื้อเป็ดกับเครื่องในเป็ดมาตั้งแต่ในโลตัส เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้าพี่น้อง เอามาย่างแซ่บๆจ้า เมื่อวานรัฐเอามาย่าง มื้อนี้รัฐสิพามาเฮ็ดผัดกะเพราจ้า มื้อนี้สิเป็นผัดกะเพราเป็ดเด้อจ้า พร้อมแล้วไปเฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง ใส่น้ำมันจ้า ผัดกะเพราเป็ดเนาะจ้าพี่น้อง เป็ดมันๆ เฮาก็สิบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในโตเป็ด ในอันหนังเป็ดเขาก็สิออกอยู่แล้วจ้า ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า ถ้าพ้อโฆษณาก็ซอยเบิ่งให้จักหน่อยแหน่เด้อจ้าพี่น้อง พอได้ค่ากับข้าว ค่าขนม ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ผัดกะเพรา ถ้าเฮาอยากให้ผัดกะเพราแซ่บ เฮาก็ต้องผัดพริกกับกระเทียมให้มันหอมก่อนจ้า กระเทียมเหลืองๆ น้ำมันเป็ดเขาหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปใส่น้ำมันหลาย โฆษณาขึ้นมาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้รัฐแหน่เด้อจ้า พอได้ค่าขนมจ้าพี่น้อง พอได้มาต่อยอดเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า พาเฮ็ดคลิปดีๆต่อ หอมเลยจ้าพี่น้อง ใส่เป็ดกับเครื่องในเลยจ้า ต่อไปเฮาก็ผัดเป็ดให้หอมจ้า มื้อนี้ฟ้าวเฮ็ดจ้าพี่น้อง เลยเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ เพราะว่าพายุสิเข้าจ้า เมื่อวานก็พายุเข้า ก็เลยพาเฮ็ดเมนูง่ายๆ คิดบ่ออกว่าสิกินข้าวแลงกับหยังก็เข้ามาเบิ่งในช่องได้จ้า มีทุกเมนูพี่น้อง มีก้อย อาหารอีสาน อาหารไทย ในช่องรัฐ เป็ดหอมแล้วก็ปรุงเครื่องจ้าพี่น้อง ปรุงผงปรุงรสจ้า ผงนัว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง น้ำมันหอย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเด้อจ้า ก็เพิ่มน้ำตาลไปจักหน่อย ไผมักหวานก็เติมลงไปหลายได้จ้าน้ำตาล นี่แหละจ้า เป็ด มันเป็ดเขาออก ต่อไปก็เติมน้ำล้างครกเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อที่จะให้เนื้อเป็ดเขาสุก แล้วก็บ่เหนียวจ้า น้ำแห้งแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายจ้า ใส่ใบกะเพราลงไปจ้า เป็นกะเพราแห้ง ง่ายๆจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราเป็ด พร้อมกินจ้าพี่น้อง กับข้าวแลงมื้อนี้จ้า ผัดกะเพราเป็ด กับข้าวสวยฮ้อนๆจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง ปรุงตามสูตร ส่ำนั้นก็แซ่บจ้า เป็ดนี่รัฐซื้ออยู่ในโลตัสเด้อจ้าพี่น้อง เขาเจ้ามีเนื้อเป็ดขาย ผู้ใดอยากกินก็เข้าไปหาเบิ่งจ้า โลตัสเอ็กเพรส เป็นตาแซ่บคักจ้า เมื่อวานรัฐซื้อมา ย่างก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง ฝนกำลังสิมาจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า